พี่นะคะปีนี้ค่ะโปรเจกต์ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โปรเจกต์เราใหญ่ใหญ่ทุกโปรเจกต์นะคะ ปีนี้ 2566 เนี่ยเราประเดิมไปด้วยฉายหนังเรื่องแรกไปแล้วนะคะ เธอกับฉันกับฉันนะคะพระเอกอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เรื่องที่ 2 ของเรานะคะ ก็บ้านเช่าบูชายัญจะเข้าฉายวันที่ 6 เมษายนนะคะ ตามด้วยการร่วมงานกับ Netflix นะคะ ในซีรีส์ Delete นะคะ ไม่อยู่นะคะ <laughs> แล้วก็ต่อด้วยหนัง รัก วัยรุ่น คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะของผู้กำกับอัตตานะคะ เพื่อนไม่สนิท ซึ่งจะเข้าในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ปิดท้ายด้วย หนังของผู้กำกับไฟแรงยิ่งกว่าไฟแรงนะคะ คุณบอสนะคะ โดยที่มีนักแสดงคือ น้องพีพีค่ะ แล้วก็ตามไปถึงปีหน้าอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ต้นปี The Chinese Family นะคะผู้กำกับพัทและน้องบิวกินค่ะ
ไปให้ถึงใจเธอเลยใช่ไหมฮะจัดเต็มเลยโปรเจกต์
จัดเต็มเลยค่ะ เยอะไหมคะปีนี้
เยอะมาก
เยอะมากนะคะแล้วสนุกไหมคะ
เป็นไงฮะ สนุกสนุกพี่จีน่าทุกโปรเจกต์
สนุกค่ะ คะ
พี่จีน่าต่อก่อนเลยครับ
สนุกนะคะค่ะ
นะฮะ ทุกโปรเจกต์เป็นไงครับพี่จีน่าเลี้ยงยังไง
อย่างที่เราบอกค่ะ เราเองพยายามที่จะยกระดับคอนเทนต์ของเรานะคะ ให้ไปขึ้นอย่างที่บอกว่าคอนเทนต์เราคงไม่ได้อยู่แค่ในประเทศนะคะเราอยากพาคอนเทนต์เราไปสู่คนดูที่กว้างขึ้น ไกลขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ต้องพัฒนาการทำงานให้ไปให้ไกลขึ้น แล้วก็มีมาตรฐานที่สากลขึ้นค่ะ ก็คงจะได้เห็นงานของเราอะค่ะ GDH เองทั้งในประเทศและไปทั่วโลกค่ะ
พี่จีน่าหนักใจไหมฮะด้วยสถานการณ์ตอนนี้แพลตฟอร์มมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้สภาพหนังไทยตอนนี้
เรามีโจทย์ที่ยากขึ้นทางธุรกิจหรือในแง่ของวิธีการทำงานนะคะแต่ถ้าเราจะก้าวเดินต่อไปอะค่ะ เราต้องไม่หยุดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ แล้วก็การทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ดียิ่งขึ้นไปอะค่ะ เราอยู่ใน การทำคอนเทนต์มา 20 ปีอะค่ะ ถ้าน้องๆทุกคนเขาสู้ไม่ถอยพวกเราก็เต็มที่ถูกไหมคะพี่บาสว่าไง
อ่ะ
เห็นด้วยครับ
งั้นก็พี่บาสเลยแล้วกันครับสำหรับโปรเจกต์นี้ของพี่บาส
ครับคำถามคือยังไงนะฮะ
โปรเจกต์ต่อไปยังไงบ้าง
โปรเจกต์เป็นยังไงของเรา
อ๋อโปรเจกต์ก็จริงๆก็รู้ความเคลื่อนไหวของโปรเจกต์ของน้องๆทุกคนรู้สึกว่าคือโปรเจกต์ส่วนตัวรู้สึกน่าดูหมดเลย แต่ว่าก็จะใกล้ชิดกับของอาต้ามากกว่านิดนึงเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำหน้าที่โปรดิวเซอร์ครับก็จะตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าเหมือนที่พี่จีน่าพูดเมื่อกี้เลย คือพอเห็นพลังน้องๆในการทำงานนะมันก็เพิ่มไฟผมในฐานะผู้กำกับ
จากโปรเจกต์แรกที่มันเพื่อนสนิทแล้วประสบ success ประสบความสำเร็จมากแต่พอว่ามาถึงโปรเจกต์นี้เพื่อนไม่สนิทเขาอาจจะจับตามองมากขึ้นคนดูอาจจะโฟกัสมากขึ้น
ครับ อ๋อ ยังไงดี จริงๆก็
เพื่อน
ครับ
สนิทนี่หมายถึงตั้งแต่พี่เอสเป็นผู้กำกับอะเหรอคะ
ใช
ครับ
่
โอ้โห พี่ว่าทุกอย่างมันมี circle นะคะ มีวงจร เพื่อนสนิทเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เดี๋ยวปีนี้จะมีเพื่อนไม่สนิทที่พี่มั่นใจว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่ โด่งดังอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ใช่ไหมอาตา
คือเรื่องที่แล้วมันคือสร้างปรากฏการณ์มาแล้วแล้วพอมาเป็นเรื่องนี้อาจจะถูกโฟกัสมากขึ้นกดดันไหมพี่
ครับ
ไม่กดดันเนาะต้าเนาะกดดันไหมครับ
บาส
ผมทำให้ดีที่สุด
เออ ครับ
ขายของขายของ
น้องโทนี่
เรื่องของ
น้องโทนี่
ผมเนี่ยตาขายของหน่อยเลย
อ๋อ สนุกฮะ
ขายตรงเหมือนกัน
สนุกฮะ โทนี่เล่นเก่งมากฮะ ก็ ถ้าใคร ติดภาพโทนี่จากในเธอกับฉันกับฉันเรื่องนี้โทนี่เล่นเป็นอีกแบบหนึ่งเลยฮะ นิสัยดีขึ้นฮะ
หมายถึงตัวจริง
ก็คือเราเป็นยังไงนิสัยเรา
วอร์มมาก
ก็เป็นแบบ เด็ก สนุกสนานนะฮะครับ
ต่างจากตัวปัจจุบันนี้
อ๋อเหมือนตัวจริงเลย
เหมือนตัวจริงเหรอเขา introvert นะตัวจริงอ่ะ
อันนั้นตัวปลอมฮะ
แต่จริงๆสิ่งที่ค่อนข้างมั่นใจมากสำหรับเพื่อนไม่สนิทเพราะอะไรไหมคะถ้าในวงจรของเพื่อนสนิทที่ผ่านมาโปรดิวเซอร์เป็นพี่เก้งใช่ไหมคะผู้กำกับเป็นพี่เอสนักแสดงเป็นซันนี่ ปีนี้ผู้โปรดิวเซอร์เป็นพี่บาส ผู้กำกับเป็นอัตต้าและ นักแสดงเป็นน้องโทนี่ที่ว่ามันมีกลิ่นอายของความรู้สึกเหมือนวันที่เราได้ดูตอนเพื่อนสนิทครั้งแรกเราก็มั่นใจว่า เราได้งานที่ดีแน่นอนค่ะ
อย่างโทนี่เคยได้รู้ว่าเหมือนคล้ายๆพี่ซันนี่อยู่แล้ว
คือทุกครั้งที่พี่เจอโทนี่พี่จะบอกว่าทำไมอยู่เหมือนพี่ซันนี่จริงเขามีความกวนนะเขามีความกวนเขามีความส่วนตัว แล้วก็สำคัญคือเขาหน้าตาดี
ครับผม
เรามีอะไรจะพูดไหมเพราะว่าผู้กำกับบอกว่าเราเป็นคนดี
ครับหน้าตาดีไม่เถียงครับผม ไม่ครับก็ดีครับผมก็ พี่จีน่าชมก็รับครับผม
มาโปรเจกต์ต่อ
เรื่องต่อไป
นี่ฮะโปรเจกต์นี้
บอสมา
ก็ครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเรานะครับแล้วก็นำแสดงโดยพีพีนะครับก็เมื่อกี้ที่เห็นไปก็คือเรื่องอ่ะมันก็จะเกี่ยวกับทุเรียนแหละแต่ว่าอาจจะยังบอกมากกว่านี้ไม่ได้แต่ว่ารสชาติของหนังก็จะคล้ายๆกับรสชาติที่เวลาเรากินทุเรียนเนี่ย
มันนัวเหรอแม่
มันนัวมากเลยลูก ประมาณนั้นครับ
ส่งจบกันเอง
เป็นโปรเจกต์ที่เขาทำงานกันหนักมากค่ะจริงๆตั้งแต่มาจริงๆต้องมาตั้งแต่ เราทำ OMG แล้วนะคะตั้งแต่มีผู้กำกับที่เป็นน้องใหม่ไฟแรงของเรามาตั้งแต่น้องพงษ์อะค่ะแล้วก็มาจนถึง อัตตาแล้วก็มาจนถึงบอสที่เห็นการทุ่มเทที่การทำงานหนักแล้วก็ ไม่ปล่อยใช่ไหมพี่พี
ถูกต้องค่ะพี่จีน่า
เมื่อกี้เปิดตัวบนเวทีถือทุเรียนมาเลยต้องการจะสื่อความหมายอะไร
ก็ที่จริงในมันเป็นเนื้อหาในหนังมากกว่าครับผมที่มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับทุเรียน
คือข้างนอกหวานแต่ปรุงข้างในหวาน
ข้างในหวานแบบฉ่ำ
แล้วก็พุ่มกับไฟแรงคนซ้ายสุดจริงๆทำซีรีส์ฉลาดเกมโกงใช่ไหมคะพัด ค่ะแล้วก็วันนี้ดีใจที่มาทำหนังดีไทยที่มาเริ่มต้นทำหนังเนาะ
อะไรนะครับ
โปรเจกต์นี้
อ๋อเป็นผมทำซีรีส์มาอันนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกันนะครับก็ เป็นความตื่นเต้นแบบอยากทำอ่ะแล้วก็มีทีมงานมีนักแสดงที่ดีก็คือบิวกินนะครับ บิวกินก็ทำงานหนักมากก็ตั้งใจมากผมก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับบิวกินแล้วก็รู้สึกว่า อยากร่วมงานแล้วครับ
บิวกิ้นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยของเรา
ใช่ครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ จริงๆเหมือนพี่พัฒน์เลยก็คือก่อนอันนี้ก็จะมีแต่ซีรีส์เลยครับก็เพิ่งจะเคยมีโอกาสได้ เล่นหนังครั้งแรกก็กดดันกดดันนะผมว่าเหมือนว่ามันมี อะไรหลายๆอย่างที่อาจจะยังไม่รู้วิธีการนะแล้วก็ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำสิ่งใหม่ แล้วก็ทำงานกับพี่พัฒน์ครั้งแรกด้วย
แต่โดยเรื่องมันอาจจะแบบว่า
relate
เราแบบเป็นเรื่องครอบครัวคนจีนอาจจะใกล้ในการถ่ายทอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จริงๆมีความใกล้เยอะเยอะเหมือนกันนะครับ เท่าที่คุยกับพี่พัฒน์เลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องไป คุย detail กันอีกทีนะว่าพี่พัฒน์มองยังไง แต่ว่าก็อาจจะเป็นความโชคดีด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆ นอกเหนือจากความเป็นคนจีนมันเป็นเรื่องของ generation กับครอบครัวมากกว่าครับก็แล้วก็บิวกินสนิทกับครอบครัวมากก็เลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยน่าจะมี material ให้พวกผมใช้ได้เยอะครับ
ก็คือเป็น feel หนังครอบครัวที่ดูได้หมดแหละ
ใช่เลยครับแบบนั้นเลย
ต้นปีหน้าใช่ไหมคะได้ดู
ใช่ครับ
แต่มีคนถามเยอะนะคะว่านางเอกเป็นใครไม่ใช่พีพีนะคะ
เรายังไม่ spoil หรอ
ทำไมล่ะพี่จีน่า
ถามพี่พัฒน์ถามพี่พัฒน์
ทำไมล่ะ
เรามีคิวไหมคะ
เรามีคิวให้เขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เรามีคิวไหมคะ
หนังบิวกิ้นพี่คิวว่างเสมอนะ
ตัวเองยังไม่มีคิวเลย
แต่สุดท้ายพี่อยากฝากโปรเจกต์ 20 ปีแฟนฉันนะคะ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเดินทางมาได้จนถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็ผู้กำกับแฟนฉันทั้ง 6 ท่านปัจจุบันนี้ก็ได้ผันตัว แล้วก็เป็นผู้กำกับอยู่ทำโปรดิวเซอร์อยู่ทุกคนมีความตั้งใจบ้าง แล้วเราก็อยากผลักดันโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ให้มันไปให้ได้ดียิ่งขึ้นไปอะค่ะ ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ แล้วฝากคนดูทุกท่านด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูแฟนฉัน มา 20 ปีนี้ มีอยู่ในโรงภาพยนตร์ในเดือนตุลานี้นะคะ
มันจะกลับมาในรูปแบบไหนครับพี่จีน่า
อย่างที่ไปเรียนนะคะก็คือเราเอาหนังที่มาทำ remaster ใหม่ แล้วเราจะมีการถ่ายเพิ่มเติมบางอย่างนะคะ
คือหมายว่าจะได้เจอนักแสดง ทุกครบทุกคนเซตเดิม
อ๋อไม่ค่ะ อุบไว้ก่อนค่ะ เราไม่ทำอะไร ที่ไม่ ธรรมดา จริง ๆ คืออาจจะยังคิดไม่ถึง <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ